แต่ถึงตอนนี้ครับที่บอกว่าปีกว่าๆนี่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแบตของตัว New Upgrade ที่มาลองใส่ให้ดูนะครับผมนี่ นี่ครับผมใช้งานได้ดีเนาะ ถือว่าสมราคาคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแล้วครับอ่าตัวนี้เป็นเวอร์ชันแรกเลยครับของเลื่อยโซ่หกนิ้ว OSUKA นะครับนอกจากจะอัปเกรดรูปทรงภายนอกเกือบทั้งหมดทั้งตัวเขาเนี่ยครับสิ่งที่อัปเกรดคือความแรงของมอเตอร์เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยจากตัวเวอร์ชันแรกนะครับตัวเวอร์ชันแรกถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย รอบนิดๆนะครับแต่ตัวนี้ครับอัปเกรดมอเตอร์ขึ้นมาเป็น ห้าพันสามร้อย รอบเกือบเท่าตัวอย่างที่บอกเลยนะครับผมคือเพิ่มความแรงเข้ามาแบบเยอะเลยอะทดสอบตัดไม้มะขามตอนนั้นโอ้โหเหมือนตัดไส้กรอกเลยนะครับผมเลื่อยโซ่ไฟฟ้าแบตเตอรี่ไร้สายขนาด หก นิ้ว New Update ใหม่ล่าสุดของ OSUKA นะครับอัปเดตแบบใช้คำว่าอัปเดตใหม่ทั้งหมดเลยนะทั้งตัวเขาเลย นะครับนี่ สำหรับตัวนี้ก็หลายๆท่านอาจจะได้ดูคลิปรีวิวไปบ้างแล้วนะครับมีไปทดสอบ
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักสี่
ตัดมะขามนะไม้มะขาม
อืมอัตราการกินไม้ค่อนข้างดีครับ
ก็ถือว่าใช้งานได้ดีสมราคาเขาเลยนะครับจากเท่าที่ทดสอบตัดไม้มะขามครั้งที่แล้วนะครับที่หลายท่านได้ดูคลิปไปนะ ก็ขออนุญาตแจ้งให้ทราบว่าสำหรับโซ่ของเขาถือว่าแถมโซ่ที่ดีใช้ได้รักษาคมได้ดีเช่นเดียวกันกับเลื่อยโซ่ของ OSUKA ตัวรุ่นแรกที่ผมเคยใช้งานมาเลยครับอย่างที่บอกครับยอมรับเขาแถมโซ่เกรดดีมาเลยนะครับคือไม่เสียคมเร็วนั่นเองขนาดตัดไม้มะขามแล้วนะคมยังอยู่กริบๆดีอยู่เหมือนเดิมเลยสังเกตนะโซ่มีคราบของการผ่านการใช้งานแล้วนะไม่ใช่ว่าเอาโซ่ใหม่ๆมาให้ดูกันไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวเดียวกันโซ่อันเดียวกันเลื่อยตัวเดียวกันเลยครับที่ตัดไม้มะขามครั้งที่แล้วนะครับผมใครอยากดูคลิปก็ลองย้อนเข้าไปดูในช่องได้นะครับคือจากเท่าที่เคยใช้งานเลื่อยโซ่มาเลยครับผมเคยผมเป็นคนที่ใช้งานเลื่อยโซ่หลากหลายตัวครับที่บ้านมีประมาณสักเจ็ดแปดตัวนะครับบางยี่ห้อก็จะแถมโซ่ที่เกรดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับตัดโดนไม้เนื้อแข็งๆหน่อยคมก็จะเสียเร็วหมดเร็วนั่นเองครับแต่ว่าอย่าง OSUKA หรืออีกหลายๆยี่ห้อที่ผมเคยทดลองใช้งานมาถ้าเป็นยี่ห้อที่โอเคหน่อยครับเขาจะแถมโซ่ที่ค่อนข้างจะเกรดดีครับพูดง่ายเลยว่าโซ่ที่เขาแถมมากับตัวเครื่องเนี่ยแถมแบบของดีมาเลยรักษาคมได้ดี ตัวนู้นครับตัวที่เห็นวางอยู่บนชั้นนู่นตัวนั้นเป็นเลื่อยโซ่หกนิ้วเหมือนกันครับของ OSUKA เป็นเวอร์ชันแรกเขาเลยครับที่ผมใช้งานมาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนิดหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมใช้งานเขาจริงๆนะครับนี่ เป็นคนที่ใช้เลื่อยโซ่ตัดไม้บ่อยมากครับสภาพการใช้งานก็ ค่อนข้างที่จะเยินนะครับใช้งานจริงเนาะจริงๆมันจะมีกาดบางใบมาด้วยครับแต่ผมถอดออกนะใครจะถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้แล้วแต่สะดวกและตัวนี้ก็เป็นโซ่ที่เขาแถมมากับเครื่องเช่นเดียวกันครับถือว่าเป็นโซ่ที่รักษาคมได้ดีนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนโซ่ก็เลยอาจจะมีแค่แบบว่านานๆถึงจะแทงโซ่รับคมเขาทีหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเขาแถมโซ่เกรดดีมาแล้วรักษาคมได้ดีเนี่ย เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งแทงคมบ่อยๆนะครับผมนี่ยังคมกริบเลยนี่ครับสภาพก็อาจจะมีเยินบ้างนะครับผมนี่ตามการใช้งานเนาะ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตไม่พูดเจาะลึกรายละเอียดครับเพราะว่าเคยทำคลิปรีวิวรายละเอียดของเขาไปค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วนะสำหรับตัว New Version Upgrade นี่นะผมอัปเกรดใหม่หมดเลย มีกระปุกเติมน้ำมันเลี้ยงทรงเลี้ยงโซ่ด้วยนะเท่าที่ผมลองใช้งานเข้ามานะน้ำมันเลี้ยงโซ่จะถูกจ่ายมาตามการกดทำงานของเราเลยครับเหมือนเขามีระบบปั๊มจ่ายน้ำมันอยู่ด้านในตามที่เรากดใช้งานครับตัว New Version Upgrade ก็จะได้เป็นตัวนี้ครับแบต Ultra Cell สี่ แอมป์นะครับผมอันนี้ตามที่ผมได้มานะตัวแบตก็เป็นรุ่นใหม่ครับสามารถกดเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้ครับเหลือเต็มไหมอะไรไหมยังไงนะครับแล้วก็แน่นอนครับเป็นมอเตอร์ brushless ครับมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเองนะครับผมให้กำลังของมอเตอร์ที่ดีนะครับผมอ่าลองฟังเสียงเครื่องกันดูหน่อยครับผมเขาจะมีระบบ auto stop เมื่อผมปล่อยนิ้วตัวโซ่จะหยุดการทำงานแต่ถ้าตัวเวอร์ชันแรก ปล่อยปุ๊บเขายังไม่หยุดทันทีนะคือเป็นระบบ safety เองเผื่อเวลาที่เราใช้งานแล้วตัวเลื่อยโซ่ตัวนี้หลุดมือเราครับเป็นระบบ safety ความปลอดภัยเขานั่นเอง ปล่อยปุ๊บหยุดปั๊บเลยพูดง่ายเลยว่า New Upgrade แบบทั้งตัวเลย <laughs> สำหรับเลื่อยโซ่ไร้สายแบตเตอรี่ของ OSUKA ตัวนี้นะครับผมก็จะมี safety ด้วยนะครับถ้าไม่กดปุ่ม safety ก็จะทำงานไม่ได้ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ส่วนเรื่องวัสดุเขาก็สมราคาของ OSUKA เลยนะครับนี่มีการบังมือด้วยกันไม้ดีดใส่มือเรานะครับนู่นนี่นั่นนะโอเคครับสวยงามสมราคาดีมีช่องคายขี้เลื่อยโอ้โหแบบคือพูดง่ายเลยว่าใช้งานไปแทบจะไม่มีเศษไม้เศษขี้เลื่อยติดคาอยู่ด้านในครับเขาเปิดโล่งเลยด้านล่างนี้ครับผมถามว่ามีไหมเศษขี้เลื่อยก็มีครับเมื่อเราเลิกใช้งานก็มีนิดๆหน่อยแล้วก็มาเปิดทำความสะอาดออกแต่เขาจะอัปเกรดจากรุ่นตัวแรกครับตัวแรกนี่โอ้โหแบบ เศษขี้เลื่อยอยู่ข้างในเยอะเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดโล่งแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ไร้สายหกนิ้วของ OSUKA นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ